ว้าวุ่นกันอีกแล้วครับทีนี้ใน TikTok Shop หลังจากที่ทาง TikTok Shop มีการประกาศเก็บค่าคอมมิชชั่นเพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์มันเกิดอะไรขึ้น คลิปนี้มีคำตอบมาเล่าทุกคนฟังครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยได้รับอีเมลจากทาง TikTok Shop เร็วๆนี้ว่าจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมในฝั่งของ TikTok Shopping Center เพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่า เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มีการจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้ TikTok Shop อยู่ สี่เปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว จะมีการมาเรียกเก็บเพิ่มอีกหรือเปล่าหรือยังไง สิ่งที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนเวลาเราไปขายของใน TikTok Shop มันจะมีการแบ่งหมวดหมู่การขายออกเป็น สอง แบบ คือแบบที่ หนึ่ง การขายผ่าน TikTok Shop เกิดขึ้นยังไงบ้าง อันที่ หนึ่ง เราไลฟ์สดแล้วติดตะกร้า เรายิง ad แล้วติดตะกร้า TikTok Shop และเราทำคลิปแบบออร์แกนิก แล้วก็ติดตะกร้าใน TikTok Shop แบบนี้เขาจะเรียกว่าการขายแบบ TikTok Shop ส่วนแบบที่ สอง เขาเรียกว่าการขายแบบ TikTok Shop Shopping Center ซึ่งอันนี้หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจผิดว่ามันคืออันเดียวกันหรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ เพราะการขายผ่าน Shopping Center ลูกค้าจะไม่ได้เห็นคอนเทนต์ของเรา จะไม่ได้เห็นไลฟ์ของเรา จะไม่ได้เห็นคอนเทนต์ที่มาจากการยิง ad ของเรานั่นเอง แต่ลูกค้ามีการกดเข้า TikTok Shop โดยตรงจำง่าย ๆ เลยก็คือถ้าลูกค้าเนี่ยมีการเข้ามาในช็อปโดยที่ไม่ได้เห็นคอนเทนต์เรา แบบนี้เขาจะเรียกว่า TikTok Shop Shopping Center นั่นเอง ซึ่งที่ผ่านมาหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าตัว TikTok Shopping Center ระบบ TikTok Shop ไม่ได้มีการเก็บค่าคอมมิชชั่นเรา สี่เปอร์เซ็นต์ในอดีตที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ตัวประกาศล่าสุด หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกหก นี้ TikTok Shop บอกว่าขอเก็บค่าคอมมิชชั่น สี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเขาไม่ได้มีการเก็บมาก่อนนั่นเอง เท่ากับว่าในอนาคตเนี่ยคนที่ขายของผ่านตัว TikTok Shopping Center คุณจะโดนเก็บแค่ค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์แต่ต่อไปคุณจะต้องโดนอีก สี่เปอร์เซ็นต์รวมแล้วคุณจะต้องโดนทั้งหมด เจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเอง หรือพี่โน้ตสรุปให้ง่ายขึ้นอีก หลังจาก หนึ่ง ตุลาคมนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าคุณจะขายผ่านช่องทางใดก็ตาม ไม่ว่าลูกค้าจะเห็นโฆษณาของคุณเข้ามา มาจากการไลฟ์สด หรือมาจากการที่ลูกค้ามีการเข้าไปดูสินค้าในช็อปของคุณเอง ต่อไปเราจะต้องเสียค่าธรรมเนียมทั้งหมด เจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นแม่ค้าทุกคนอย่าลืมเตรียมรับมือเรื่องนี้ไว้ด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเรื่องของภาษีทาง TikTok มีการหักค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับการขนส่งของเราให้สรรพากรเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นแม่ค้าคนไหนที่ขายราคาถูกๆ แล้วไม่ได้เผื่อเรื่องกำไรไว้เลย หรือไม่ได้เผื่อเรื่องค่าธรรมเนียมไว้เลย ระวังให้ดีนะครับว่าขายไปเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้กำไรเลยนั่นเอง ถ้าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกด repost กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ
Tick tock, tick tock, tick tock.